ทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ nobodyx ประกายแสงนาตีฮะเราอยู่ในดีของพี่บัต nobodyx กับ ศึกดวลฮีโร่ที่เอาหมาเฝ้าบ้านแมน5ดาว5ดาวม่วงมาเฉิดฉายในศึกดวลครั้งนี้ครับนี่ฮะจัดทีมอย่างนี้นะครับพออัศวินจากกลเลเวล10แล้วก็จัดทีมตามนี้ครับพอดีมันเริ่มนับถอยหลังเลย2วิล็อกทีมนะครับล็อกทีมเป็นที่เรียบร้อยครับเจอรอบชิงเจอกับเอ็มฮิงนะครับผมแล้ววันนี้ครับนี่เลยฮะช่องแชทของเราส่งสติกเกอร์มารัวๆรัวจัดๆจริงๆพร้อมกับ
僕は自分の街さえ守れればいいか。
หมาเฝ้าบ้านแมน5 ดาว5ดาวม่วงครับยังไม่เคยเห็นคนรีวิวละสิเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้รับชมครับหมาเฝ้าบ้านแมนพี่บัส passive พิเศษขั้น2ด้วยนะครับแล้วพลังไปอยู่ที่35ล้านครับโจมตีอยู่ที่3ล้าน5แสนอัตรา critical ประจัดไปเลยครับ102อัตรา critical damage คี210%นะฮะโอ้โหรุนแรงจัดๆจริงๆแน่นอนครับ
僕は自分の街さえ守れればいいか。
ทะลวงมาตรงนี้เป็นสมาชิกครับเลเวล128ครับเลเวล skill limit 24 level skill 123ครับปลดขีดก็เป็น5ดาวปลุกตื่นเป็น5ดาวม่วงประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนและแผ่นทักษะมาตรงนี้ตึงๆครับคมไม่ใช่คมดาบนะแทงทะลุเลยว่า8 3อันนะครับผมแทงทะลุเลย8 3อันแล้วก็ หัวใจเลยว่า8อีก3อันครับตึงขนาดนี้โอ้โหแล้วการ์ดครับเครื่องประดับหาง3ดาวตาระดับ S ดาวเต็มครับอุปกรณ์เป็นนี่เลยฮะเซตจักรกลดาวเต็มฮะ6ดาวม่วงเต็มๆแล้วอัดโจมตีอัตรา critical โจมตีเปอร์เซ็นต์ damage คีอีกฮะตรงนี้จากคู่ real time เริ่มขึ้นเรียบร้อยนะครับผมโอ้มันขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้แปลว่ามันมาแล้วแน่นอนครับศึกดวลของเราในรอบชิงชนะเลิศครับไปดูกันฮะเกรวินบอกขอโหลดมาตรงนี้แล้วลุยกันครับผมมาครับ ตรงนี้ครับแน่นอนครับแฟลชประกายแสงของผมได้เปิดก่อนอยู่แล้วฮะ เอาละครับตรงนี้ buff ความลงความเร็ว buff ลูกฟงลูกไฟ buff ลง buff โลกันมาครับเอาละครับไปครับมุกเกเจโอ้โหแล้วทีมผมได้เปิดทุกตัวอย่างนี้แสงแฟลชโจมตีเปิดมาก่อนเลยครับเปิดมาตรงนี้ครับ39ล้าน damage นะอูรุนแรงจัดจริงแล้วระเบิดเพี้ยไปครับแล้วเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปอีกทีนึงฮะ เขาซอมบี้แมนมารับแรงกระแทกแถวหน้าแล้วโดนคิงไล่ตีตรงนี้แทงท็อปมาเสริมแล้วแทงไปหวันนะแล้วเขาแทงท็อปมาเสริมรับมารับตำแหน่งหน้าแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีไล่ ulti จากทั้งทีมอยู่ครับลุยครับไล่ ulti ทั้งทีมครับม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถวล่างอีกฮะตรงนี้ไปครับปาดไปแล้วกระบองเหล็กพายุป่าเถื่อนปาดแถวบนไปหนึ่งทีครับแล้วมาแล้วครับแสงแปดโจมตีโจมตีขึ้นแสงแปดมาตรงนี้เปรี้ยเปรี้ยกันไปแล้วคิงเอนจินครับตุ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 บปึ๊บไปแล้วมาตรงนี้ครับระเบิดจู่โจมก็ใส่แถวล่างอีกหรือเปล่าก็ใส่แถวล่างอีกแล้วก็ไปตรงนี้29ล้าน damage โอ้โหแล้วทางท็อปมังสุรัตไปหวัดแล้วเจอเด้งกระโดดจากการไล่ ulti ก่อนฮะไล่ ulti ตรงนี้ก็ไปนะครับ41ล้าน damage ครับซอมบี้แมนลงไปนอนแล้วเจอครับคิงเอนจินครับเปิดมาต่ออีกทีดึงตุบตับตุบตับตุบตับมาครับเอาเรื่องจัดๆจริงๆครับตรงนี้ก็เซตหยอกมาหนึ่งทีเซตหยอกมาอีกทีนึงครับไปครับตรงนี้ครับโดนคิงไล่ตีครับและโดนคิงไล่ตีอีกทีนึงแล้วตรงนี้ครับสแมชเชอร์ครับโดนคิงไล่ตีก่อนครับโดนคิงไล่ตีก่อนที่จะไปหมาเฝ้าไม้เมนตึงๆเราเจอกับสแมชเชอร์ระเบิดจู่โจมของแทงท็อปมาสเตอร์ฟาดฟันไปตรงนี้ก่อนปาดไป77ล้าน damage ยังยืนได้อยู่ครับสำหรับอัศวินจักรกลแล้วต่อไปเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับที่ไม่สามารถติดหลบหลีกได้ลุยครับหมาเฝ้าบ้านแมนพร้อมติดกระหน่ำกันเด้งกระโดดไปตรงนี้ปั๊บ ปั๊บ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 174 ล้านไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับผมเคยทำได้โอ้โหแล้วเซตหยอดไปตรงนี้โคตรแรงเคยทำได้200 กว่าล้าน damage นะฮะ มาเหล็กจู่โจมกระทืบลงไปตรงนี้แทงท็อปมาสเตอร์ขอถึงหน่อยอุตส่าห์เป็นรอบชิงเราจะ one turn kill เลยหรือเปล่าตรงนี้ one turn kill เลยหรือเปล่าไปครับสแมชเชอร์ครับระเบิดจู่โจมไหมฮะปั๊บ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 มาโอเคยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะสำหรับทีมผมฮะเซตหยอไปทีเซตหยอไปทีหนึ่งฮะ เอาเรื่องจะจัดจริงๆสะท้อนคืนกลับไปแล้วอะตอมิกฟาดฟันมาธรรมดาแล้วยอยยับในบัตรเดียวมาจังหวะนี้ one turn kill แน่นอน พี่ว่า one turn kill แน่นอนเพราะว่าเราจะมีสนามแรงบิดครับเราจะมีสนามแรงบิดได้ไล่ ulti ทุกตัวครับสนามแรงบิดไปตรงนี้แล้วมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงเอาอีกแล้วฮะใส่อะตอมิกไปตรงนี้ครับแล้วหูเลือดเหลือแค่นั้นเจอพายุป่าเถื่อนใส่อะตอมิกทีนึงฮะอะตอมิกไปหวานแล้วแน่นอนครับ one turn kill ครับอย่างนี้เขาว่าต่อไปเป็น King Engine แล้วก็ Smasher แล้วก็จบด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนตึงๆแน่นอนครับไปตรงนี้ฮะจบเร็วจัดๆจริงๆแน่นอนฮะไปครับ Smasher ครับตุ้ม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 60 ล้าน damage ยังไม่พอครับไปครับหมาเฝ้าบ้านแมนเด้งกระโดด one turn kill ครับน้องๆ200 ล้าน damage 231 ล้าน damage แล้วจบเกมครับ เป็นไงฮะจบโคตรไวครับ4 นาทีเท่านั้นฮะ ผมว่ามันยังจุใจไม่พอครับยินดีกับพี่บัสด้วยครับได้เป็นแชมป์เขตแชมป์ศึกฮีโร่ของเราครับไปดูกลุ่มปีศาจครับจีน่าวูดที่ชนะเรนเจอร์ครับ ในวันที่มีโกลีบาร์ครับจะเป็นยังไงจะตึงขนาดไหนไปรับชมกันเลยฮะเอาแล้วครับจัดทีมมาเหมือนกันอย่างนี้ฮะโอ้โหแล้วโกลีบาร์ต่างคนต่างยืนอยู่ข้างหลังฮะมันจะจบไวขนาดไหนต้องมาดูคนที่เปิดก่อนอย่างจีน่าวูดครับฟินิกแบนวิหกดิ่งเวหาแล้วฟาดฟันไปตรงนี้ก่อนแล้วปึ้มไปตรงนี้ฮะ ไปที่เกริวกันชุบฝั่งตรงข้ามมาแล้วมีการไล่กันตีเกิดขึ้นในกาซานายก็จู่โจมบ้าข้างป้าป้าป้าอาจกระเทือนบ้าเคลื่อนนะติงก็ติดโล่เลยหรือเปล่ายังไม่ติดโล่ก็ติดอีกาก่อนนะแล้วคืนกัดก่อนสไลด์หนอนน้ำแตกมาตรงนี้แบ่งพิษกันไปครับแบ่งน้ำเหนียวหนืดกันไปครับตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วถึงกับค้างเลยทีเดียวเชียวฟินิกแมนคาบเกริวกันชุบไปหวานแล้วฟินิกแมนวีหกดิ่งไปจากการไล่กันตีใส่ทีนึงก็ป้าไปตรงนี้ฮะตาชาเทเลลือบอกโอ้โหยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโดนจู่โจมบ้าข้างอีกแล้วฮะตรงนี้ฮะเอาแล้วครับแซ่ฟาทลายภูเขาแล้วเตะไปแถวกลางอีกครับผมตรงนี้อีกา Goketsu แทบจะไปหวานแล้วแต่ขวานสับยักษ์ใหญ่อะปาดมาตรงนี้อีกทีนึงก็11 ล้าน damage นะแล้วคืนกัดก่อนไปครับสไลด์หนอนมาแล้วพ่นพิษใส่ก็ติดหนังเหนียวหนืดไปครับตรงนี้คืนซูเปอร์เทเลเกนิคอลเตอร์เด้อเตอร์เด้อเตอร์เด้อยัดหน้าไปอีกทีนึงครับแล้วไฮยาเขือขวานสับยักษ์ใหญ่ขอฟาดฟันคืนกลับมาครับสำหรับฝั่งเรนเจอร์ฮะปอดเรนเจอร์รุนแรงดุดันไม่แรงไม่เกรงใจใครฮะตรงนี้บาตรงนี้ปาดมาแล้วก็ยังไงต่อฮะ ติดคืนซูเปอร์เทเลเกนิคอลตื่นดื้อตื่นดื้อตื่นดื้อโอ้โหได้เปิดอีกแล้วสำหรับจีน่าวูดไล่ ulti ไหมฮะได้ไล่ ulti แล้วโอ้โหดวงดีจัดจัดจริงๆครับจู่โจมบ้าคลั่งใส่ฟีนิกแมนมาตรงนี้อีกทีนึงฮะโอ้โหไปครับคืนกรัดก่อนประไป เหนียวหนืดทั้งทีมแน่นอนนะติดเหนียวหนืดระเบิดระเบิดกันไปอีกาจะระเบิดหรืออีกายังไม่ระเบิดนะอีกายังฟินิกแมนวิ่งหกดิ่งไปหาสวนคืนกลับมาใส่ราชาทะเลลึกครับถูกตัวด้วยครับตรงนี้ครับแล้วคาบราชาทะเลลึกไปครับเอาแล้วครับตรงนี้ครับระเบิดระเบิดกันไปอีการะเบิดมาหนึ่งตัวพร้อมกับคืนกัดก่อนสวนคืนกลับมาตอนจีน่าวูดปาดไปตรงนี้โอ้โหราชาทะเลลึกไปหวันแน่นอนจากการระเบิดยังไม่ไปหวันแล้วติดโล่ลืมไปครับนี่คือคอเกลิวกันชุดที่ติดโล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 ่ครับเอาแล้วก็แล้วคืนกัดก่อนสวนคืนกลับมาครับรอบชิงมันต้องตึงกันหน่อยครับไปครับตรงนี้แต่ว่าอีกา Goketsu ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะสำหรับฝั่งจีน่าวูครับติดกัดก่อนกันไปครับเราโล่หายมาจังหวะนี้ครับแล้วขวานสับยักษ์ใหญ่ปาดมาตรงนี้จะแรงขนาดไหน43 ล้าน damage ฮะ ติดพิษกันไปแล้วโล่หายอีการะเบิดคืนกลับมาถึงกับค้างเลยทีเดียวเกียวใช่ไหมแล้วตรงนี้ขวานสับยักษ์ใหญ่แล้วปาดมาคืนกลับมาตรงนี้57 ล้าน damage สมเป็นรอบชิงจัดๆจริงๆฮะปาดครับนี่กาซานายครับจู่โจมบ้าข้างใส่โอ้เคสึมาตรงนี้23 ล้าน damage แล้ว แล้วคืนกัดก่อนมาอีกทีนึงจากการไล่ตีปาดมาตรงนี้24 ล้าน damage โอ้โหเอาเรื่องจัดๆจริงๆอะมาครับระเบิดระเบิดกันไปอีกาครับระเบิดไปแล้วเข่าธรรมดาสำหรับ Goketsu ไม่มีลูกไฟใช้ครับแล้วตรงนี้จะมีสนามแรงบิดเกิดขึ้นไหมฮะแต่ว่าฝั่งของเรนเจอร์ได้ต่อยมาก่อนตรงนี้ฮะเอาแล้วครับสนามแรงบิดต้องไปใช้กับ turn หน้าแล้วฮะแล้ว Goketsu ก็เข่าธรรมดามาไม่มีลูกไฟใช้เช่นกันครับแล้วเข้าสู่ turn ที่2เลยฮะแล้วอีการะเบิดก่อนเข้าสู่ turn ที่2นะฟีนิกแมนลดลงสนามแรงบิดไปก่อนแล้วมีการไล่ ulti เกิดขึ้นก่อนแน่นอนหรือเปล่าตรงนี้ฟีนิกแมนวี6ดิ่งไปหาใส่เกลเร็วกันชุบโดน save ชีวิตไว้เมื่อคราวที่แล้วติดโล่กันไปครับโล่หายขึ้นมาแล้วมีการไล่ ulti จากจู่โจมบ้าคลั่งอีกทีนึงฮะ โอ้โหงานนี้มันจัดจริงๆฮะเอาแล้วก็ละคืนกัดก่อนสไลด์นอนมาตรงนี้แล้วปล่อยน้ำออกไปน้ำเขียวๆหนังเยิ้มๆตรงนี้แล้วโอ้โหแล้วนี่ฮะโล่หายกันไปเลยฮะฟินิกแมนพี6ดิ่งไปหายแล้ววิธีคาบเกมเร็วกันชุดยังไม่พอยังมาใส่ฟินิกแมนอีกทีนึงฮะตรงนี้แล้วนี่กาซานายก็จู่โจมบ้าคลั่งไปครับตรงนี้โอ้โหบอกเลยว่าสนามแรงบิดเมื่อกี้นี่มันไล่ ulti แล้วมีไล่ ulti จาก turn แรกมาอีกทีนึงมันจะปาดแรงไปไหนครับขึ้นกัดก่อนไหมฮะจะจบภายในเร็ววันเลยหรือเปล่าครับฟินิกแมนยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะเอาละครับตรงนี้ติดเหนียวหนืดไป2ตัวพร้อมกับคืนซูเปอร์เทเลกันเขาตื่นเดื้อตื่นเดื้อตื่นเดื้อกันมาเขาติดกระหน่ำสีแดงกันทุกตัวแล้วพร้อมกันไล่ ulti แล้วนี่กาซานายเอาอีกทีนึงอ่ะโอ้โหมันจะเอาตายให้ได้จะเอาตายให้ได้นะตรงนี้ฟินิกแมนบอกโอ้โหข้าทำผิดอะไรเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลือดหมดแล้วฮะแล้วคืนกัดก่อนไปอีกทีนึงโอ้โหเลือดแทบจะไปหวันทุกตัว Goketsu ติดโล่ฮะแล้วโล่ก็หายไปเลยทันทีครับสนามแรงบิดมาแล้วนี่กาซานายสวนคืนกลับมาจากเลนเจอร์ใส่จีน่าวูดใส่ตรงนี้ครับราชาทะเลลึกบอกถึกเหลือเกินนะถึงติดพิษทั้งทีมแต่ก็เลือดยังเยอะจัดๆจริงๆนะตรงนี้ ฟีนิกแมนวี6ดิ่งไปหาใส่ราชาทะเลลึกแล้วมีการไล่ ulti จากนี่กาซานายฝั่งเลนเจอร์ใส่ฟีนิกแมนมาอีกทีนึงก็เอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับฝั่งเลนเจอร์ฮะได้คืนกัดก่อนมาตรงนี้ก็สไลด์หนอนคืนกลับมาเช่นกันนั้นแล้วปล่อยพิษไปตรงนี้ติดเหนียวหนืดกันทุกตัว มาครับฟินิกแมนคาบราชาทะเลลึกตัวสำคัญออกไปแล้วมานีกาซานายใส่ฟินิกแมนอีกทีนึงฟินิกแมนบอกติดโล่ยังไม่พอยังต้องโล่หายมาอีกแค่จังหวะนี้เหรอแต่ยังโล่ไม่หายครับคืนกัดก่อนสวนคืนกลับไปแล้วตรงนี้แรงๆจัดๆจริงๆนะ35 ล้าน damage ครับโอ้โหแล้วติดโล่ติด bug ลงไปนอนครับเอาแล้วครับตรงนี้ระเบิดระเบ้อฟินิกแมนลุกขึ้นมาแล้วสำหรับฝั่งจีน่าวูดแล้วโดนคืนกัดก่อนสวนคืนจากฝั่งเลนเจอร์ย้อนไปอีกทีนึงฮะเอาเรื่องนะตรงนี้ครับมาครับแล้วมีการไล่ตีแล้วหุยไม่ธรรมดานะครับกลายเป็นฝั่งปีศาจนี่เดือดกว่ามากๆเลยฮะตรงนี้ฮะคืนกัดก่อนนะครับไปอีกทีนึงฮะ โอ้แต่เม็ด gem ของจีน่าวูดในโกลีบาร์ของเขาฮะเม็ด gem เยอะจัดๆจริงๆฮะแล้วฟิ ลุกขึ้นมาเมลสกัดไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดาครับโอ้โหแล้วตรงนี้เม็ด gem ของราชาทะเลลึกฝั่งเรนเจอร์ก็เยอะเหมือนกันนะเอาละครับขวานสับยักษ์ใหญ่ปาดมาตรงนี้24 ล้าน damage โอ้โห มาตรงนี้ครับเอาไฮยักษ์เขือไฮยักษ์คือครับปาดมาอีกทีนึงโอ้โหจีน่าวูดก็โดนเอาเรื่องเหมือนกันนะเข่าธรรมดาไปครับสำหรับ Goketsu มาตรงนี้แล้วตายไปครับสำหรับเกริวกันชุบแล้วตีธรรมดามาสำหรับราชาทะเลลึกครับโอ้แล้วเกริวกันชุบกลับเข้ามาในสนามใหม่โดน Goketsu เข่ามาครับและเข้าสู่ turn ที่3หรือยังนะคือซูเปอร์เทเลกิขอก่อนไปเข้าสู่ turn ที่3ครับราชาลึกกลับเข้ามาในสนามเกรุกันชุบกลับเข้ามาในสนามโดนสนามแรงบีเกรุกันชุบไปหวันเกิดขึ้นมาทำไมครับเนี่ยแล้วฟินหนึ่งไปวิวดีไว้หาใส่ราชาทะเลก็ตรงนี้ก็ได้เปรียบแล้วฮะตรงนี้คือความได้เปรียบฮะ ไปครับนี่กาซานายก็จู่โจมบ้าข้างใส่ราชาทะเลที่เป็นเป้าหมายเดียวอยู่ข้างหน้าแถวเดียวตัวเดียวเดียวตัวเดียวเดียวนั่นคืนการก่อนไปอีกทีนึงสไลด์หน่อยแล้วจิ้มแทงทะลุมาตรงนี้โอ้โหติดโลกกันไปครับสำหรับเมลสกัดลงไปนอนพร้อมกับฟินิแมนคาบราชาทะเลลึกแล้วเกลิวกันชุบบอกพึ่งเกิดมาแท้ๆก็โดนฟินิแมนวี6ดิงไปหาปาดไปอีกแล้วครับโอ้โหแล้วโดนนีกาซานายครับโอ้โหเพิ่งเกิดมาก็เหยื่ออารมณ์แล้วลงไปตายอีกทีนึงฮะโอ้โหเพิ่งเกิดมาแท้ๆครับโดนคืนซูเปอร์เทเลกันเขาตื่นเด้อพร้อมกระหน่ำสีแดงให้มาครับตรงนี้ครับคืนซูเปอร์เทเลกันเขายันหน้ามาอีกทีนึงโอ้โหมันจะนานไปแล้วฮะแต่นี้กาซานายใส่โกเคสสื่อมาตรงนี้จู่โจมบ้าข้างอัดกระเทือนบาเคิลแล้วตัวแตกกระเบื้องแตกกันไปก็เหลือเกลิวกันชุบไม่ใช่ดิเหลือโกริบาตัวเดียวอยู่ในสนามครับปาดมาตรงนี้ ติดเหนียวหนืดครับติดเหนียวหนืดแล้วฟินิกแมนลุกขึ้นมาโดนสนามแรงบิดมาก่อนฟินิกแมนลงไปนอนเพราะกับเกลิวแล้วมาแล้วก็ใส่ฟาทลายภูเขาใส่แถวกลางที่เมเจมเยอะจัดๆจริงๆยังรีรับแล้วกันให้ได้ดีวีอยู่มาครับฟินิกแมนวิวดิ่งไปหาใส่ราชาทะเลเลือกว่าปาดมาอีกทีนึงนี่พึ่ง turn ที่3นะครับ turn ที่3แต่คนผ้านี่คอแห้งจัดๆจริงๆแล้วตรงนี้เกลิวกันชุบต่างคนต่างเกิดขึ้นมาใหม่เพราะก็ฟินิกแมนวิหกดิ่งไปหายัดหน้ามาอีกทีนึงใส่ Goketsu โดนแซฟาทลายภูเขาจากเรนเจอร์กลายเป็นฝั่งปีศาจนี่มันเดือดเกินไปหรือเปล่าฮะมันเดือดจริงๆนะตรงนี้คืนกัดก่อนสวนคืนไปโอ้โหโดนทั้งทีม48ล้านลงไปนอนกองกับพื้นทุกตัวฮะแล้วเหลือแค่โกริบ้าตัวเดียวก็สำหรับฝั่งเรนเจอร์แล้วโดนคืนซูเปอร์เทเลคนิคอลยัดย่าซูเปอร์ไซย่าสีแดงมาตรงนี้ คืนกัดก่อนสวนคืนกลับมาเช่นกันแต่สไลด์หน่อยคือขึ้นมา29ล้าน damage ก็ไปหวานเช่นกันนะแล้วตรงนี้ระเบิดระเบิดกันไปแล้วเหลือราชาทะเลลึกตัวเดียวพร้อมกับไปครับพยาคือขวานสับยักษ์ใหญ่จะจบเกมเลยหรือเปล่าครับที่ราชาทะเลลึกที่เม็ด gem 2อันแต่เม็ด gem หายไปแล้วแล้วเหลือแค่ หลอดเลือดสีแดงเท่านั้นแล้วขวานสับยักษ์ใหญ่จะจบเกมเลยหรือเปล่าฮะยังยืนได้อยู่แล้วคือซูเปอร์แต่เลยเขายัดหน้าไปอีกทีหนึ่งฮะจบเกมเลยไหมยังไม่จบยังถึงจะจริงๆแล้ว โชคดีนะ ที่ไม่มี ลูกไฟใช้สำหรับเมลสกัดถ้ามีลูกไฟใช้นี่ผมได้พากต่อแน่นอนนะยัดหน้ามาตรงนี้แล้วเหลืออ้าวจะตายแล้วเหลืออ้าวเดินขวานสับยักษ์ใหญ่มาตรงนี้จะรอนหรือเปล่าครับจะยื้อ turn ไปได้ไหมฮะจะชุบชีวิตขึ้นมา2หรือเปล่า ลงโดนเข่าธรรมดาจาก Goketsu ได้ชุบไหมฮะไม่ได้ชุบเหรอฮะได้ชุบขึ้นมา2อ้าวแล้วครับตรงนี้แซฟว่าอะไรภูเขาใส่แถวล่างพอดีฮะแล้ว ยังยืนได้อยู่อ่ะโอ้โห คนภาคบอกว่าโอ้โหวิกกี้นี่คือขั้นสุดยอดไปนะผ่านการขั้นสุดยอดไปแล้ว นี่กาสนายครับมียื้อต่อครับตรงนี้ไปครับ Goketsu ไปหวานครับเฮ้ย กลายเป็นฝั่งปีศาจโคตรตึงนะตรงนี้ตึงไปแล้วฮะ เมลสกัดลงไปนอนพร้อมกับ turn ที่4ฟินิแมนลุกขึ้นมาวิหกดิ่งไปหาใส่ราชาทะเลลึกฮะ เอาแล้วครับตรงนี้เอาแล้วครับตรงนี้ปื๊บมาแล้วก็ยังไงต่อยังไงต่อ คาบราชาทะเลลึกแล้วเหลือโกลิบ้าตัวเดียววิหกฟินิกแมนวิหกดีวาจักรไลนั่นตีทีหนึ่งป้าไป แล้วก็ราชาทะลึกไปนี่ก็ซานายจุดจงปะกะปาป้าป้าป้าไป14ล้าน damage พร้อมกับ คืนซูเปอร์เทเลนิคอพร้อมกับร่างซูเปอร์ไซย่าของทุกตัวโอ้รีบาร์ฝั่งเรนเจอร์ส่วนคืนกลับมาอีกทีนึงจะไปตายตายที่ไหนก็ไปราชาไม่ใช่โกลิบาสขึ้นกัดก่อนไปตายหมดเหลือราชาทะเลลึกที่โดนฆ่าไปตะกี้นี้แล้วฟินิแมนไปหวานไปที่เรียบร้อยโดนนีกาซานายจู่โจมบ้าข้างอีกทีนึงป้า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 จะจบเลยหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โห ฝั่งปีศาจเดือดกว่าฮีโร่เยอะครับสำหรับวันนี้อาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าพี่บัสไม่ได้อยู่ฝั่งปีศาจครับพี่บัสอยู่ฝั่งฮีโร่แล้วได้แชมป์ไปนี่คือการรีวิวของหมาเฝ้าบ้านแม่5ดาวม่วงนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและตั้งใจดูนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ